นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาอาหารว่างนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือ ขนมโมจินั่นเองค่ะ นักเรียนเคยกินขนมโมจิกันไหมคะ
ผมเคยกินครับคุณครู มันอร่อยมากเลยครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นขนมอะไร และมีวิธีการทำยังไง เพราะว่าพ่อกับแม่ผมซื้อมาให้กิน ผมก็แค่กินนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้เลยว่ามันคือขนมอะไร เพราะว่าผมไม่ได้ถามแม่
หนูก็เคยกินค่ะคุณครู ตอนนั้นหนูจำได้ว่า แม่พาหนูไปกินที่ห้าง มันอร่อยจนหนูติดใจเลยล่ะค่ะคุณครู โดยเฉพาะแป้งที่ทำเป็นแป้งข้าวเหนียว ซึ่งมันนุ่มลิ้นมากเลยค่ะคุณครู แต่เกร็ดความรู้ที่สำคัญของมัน หนูไม่รู้หรอกนะคะคุณครู หนูจำไม่ได้ แล้วหนูก็ไม่ได้ถามแม่ด้วย
ค่ะ เป็นอันว่านักเรียนเคยกินแต่ยังไม่รู้เกร็ดความรู้ของมันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องขนมโมจินะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะนักเรียน
ขนมโมจิเป็นขนมญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมทั่วโลกและมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะโมจิคืออะไรโมจิ
Mochi.
คือขนมญี่ปุ่นที่ทำจากข้าวเหนียวญี่ปุ่นชนิดพิเศษที่เรียกว่าโมจิโกเมะ
Mochikome.
โดยนำข้าวเหนียวมานึ่งจนสุก จากนั้นนำมาตำหรือทุบจนกลายเป็นแป้งที่มีเนื้อสัมผัสเหนียวหนึบเป็นเอกลักษณ์ประวัติความเป็นมา ดอกจันเป็นอาหารบูชาเทพเจ้า โมจิมีประวัติยาวนานกว่า 1,000 ปี ในอดีตถูกใช้เป็นอาหารสำหรับบูชาเทพเจ้า และเป็นอาหารมงคลในพิธีกรรมต่างไมยมก ดอกจัน อาหารสำหรับปีใหม่ โมจิเป็นสิ่งสำคัญในเทศกาลปีใหม่ของญี่ปุ่น
Oshogatsu.
โดยจะทำคางามิโมจิ
Kagami mochi.
ซึ่งเป็นโมจิทรงกลมซ้อนกันสองก้อนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอายุยืน ดอกจัน ประเพณีโมจิสึกิ
Mochitsuki.
เป็นประเพณีการตำโมจิแบบดั้งเดิม โดยจะใช้ครกไม้ขนาดใหญ่ และค้อนไม้หนักไม้ยมก ในการตำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกใหม่ ไม้ยมก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้แรง และทำร่วมกันเป็นกลุ่ม ปัจจุบันอาจไม่ค่อยเห็นบ่อยนักแต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ความหลากหลายของโมจิ โมจิไม่ได้มีแค่แบบที่เราคุ้นเคย แต่มีความหลากหลายทั้งในด้านส่วนผสม รสชาติ และรูปร่าง ดอกจัน ไดฟุกุ
Daifuku.
โมจิที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุด มีลักษณะเป็นก้อนกลมสอดไส้ต่าง ไม้ยมก เช่น ถั่วแดงกุน ครีม หรือผลไม้ ดอกจัน วาราบิโมจิ
Warabi mochi.
เป็นโมจิที่ไม่ได้ทำจากข้าวเหนียว แต่ทำจากแป้งที่สกัดจากต้นวาราบิเฟิร์นชนิดหนึ่งทำให้มีเนื้อสัมผัสคล้ายวุ้น หรือเยลลี่ นิยมทานคู่กับผงถั่วกินาโกะและน้ำเชื่อมคุโรมิตสึ น้ำตาลทรายแดง ดอกจัน ซากุระโมจิ
Sakura mochi.
โมจิสีชมพูที่มักทานในช่วงฤดูใบไม้ผลิ มีไส้ถั่วแดง และห่อด้วยใบซากุระดอง ซึ่งมีรสเค็มนิด ไม้ยมก ช่วยเสริมรสชาติให้โมจิอร่อยยิ่งขึ้น ดอกจัน คาชิวะโมจิ
Kashiwa mochi.
โมจิที่ห่อด้วยใบคาชิวะ ใบโอ๊กซึ่งมักทานในวันเด็กผู้ชาย
Kodomo no Hi, asterisk.
คิริโมจิ
Kirimochi.
โมจิแบบธรรมดาที่ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม นิยมนำไปย่าง หรือใส่ในซุปเพื่อทานเป็นอาหาร โมจิในไทย ในประเทศไทยโมจิได้รับการดัดแปลง และพัฒนาให้เข้ากับรสชาติของคนไทย เช่นโมจินกรสวันที่มีไส้ถั่วกวนไข่เค็ม หรือไส้มะพร้าวใบเตย ซึ่งกลายเป็นของฝากยอดนิยม ข้อควรระวังในการรับประทาน เนื่องจากโมจิมีเนื้อเหนียวหนึบ จึงควรเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ เพราะอาจทำให้โมจิติดคอได้
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับขนมโมจิที่ครูสอนไป รู้สึกยังไงกันบ้างคะกับการเรียนการสอนในครั้งนี้
ตอนแรกหนูเคยกินนะคะคุณครู อร่อย แต่พอได้มารู้เรื่องราวของมัน ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับมัน นึกอยากจะเอาไปกินที่บ้านเลยล่ะค่ะคุณครู
แล้วนักเรียนอีกคนนึงล่ะคะ รู้สึกยังไงกับการเรียนการสอนในครั้งนี้
ผมก็รู้สึกเหมือนกันเลยครับคุณครู ผมรู้สึกติดใจจนอยากจะไปกินบ่อยๆ เลยล่ะครับคุณครู
ฮ่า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 คุณครูก็ดีใจนะคะ ที่นักเรียนชอบ ภาพนี้ก็หมดวิชาแล้วนะคะ คุณครูขอตัวไปสอนห้องอื่นก่อนนะคะ นักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู